สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พบกับช่องครัวพี่ติ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ติ๋มก็ ไปช้อปปิ้งมาค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ก็ไปจ่ายตลาดมานะคะ อันนี้ก็ จะเยอะเยอะไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ ไปช็อปเลือกของใช้ในบ้านด้วยนะคะ อันนี้ <laughs> ก็จะเป็นข้าวสารนะคะ ซื้อมา3กระสอบค่ะ กระสอบละ20 ดอลลาร์นะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ 19 ดอลลาร์จุด99นะคะ ก็ตีซะ20 ดอลลาร์เนาะค่ะ อร่อยมากค่ะ ข้าวหอมมะลิยี่ห้อนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็ ของบนโต๊ะนี้ เดี๋ยวพี่ติ๋มก็จะเอามารีวิวให้ดูแต่ละรายการนะคะ วันนี้บอกราคาทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้ขยันค่ะ เดี๋ยวมาติดตามชมดูนะคะว่ามี อะไรบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ อันดับแรกนะคะถั่วฝักยาวค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ ฝักยาวเขียวอวบดีค่ะ นี่ พี่ติ๋มก็จะบอกราคาพี่ติ๋มจะขึ้นตัวหนังสือให้ดูนะคะ วันนี้ อันนี้4ดอลลาร์88เซนต์นะคะ นี่ค่ะ เป็นเงินไทยพี่ติ๋มก็จะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ดูค่ะ ค่ะถั่วฝักยาว1 กรัมนะคะ ก็มะม่วง2ลูกค่ะมะม่วง2ลูก4ดอลลาร์47เซนต์นะคะมะม่วง2ลูก ลูกใหญ่อยู่นะคะ2ลูกนี่100 กว่าบาทค่ะ มะม่วง แล้วก็อันนี้ฟักทองนะคะ ฟักทองหนึ่งชิ้นนะคะ ฟักทอง2ดอลลาร์96เซนต์ค่ะฟักทอง นี่ค่ะ ฟักทองที่นี่มันมันนะคะฟักทอง แล้วก็ แก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรก็4ดอลลาร์89เซนต์นะคะ2ลูก4ดอลลาร์89เซนต์ค่ะ นี่ก็จะเป็นมะเขือนะคะ4ดอลลาร์67เซนต์ค่ะมะเขือเปราะนะคะ แล้วก็จะเป็นหอมแดงนะคะ1ดอลลาร์44เซนต์ค่ะ หอมแดง มะนาว4ลูก1ดอลลาร์นะคะ4ลูก1ดอลลาร์ตอนนี้เงินดอลลาร์เหลือ24บาทนะคะ ก็4ลูก24บาทนะคะอันนี้ข่าแช่แข็งนะคะ ข่าแช่แข็งก็1ดอลลาร์69เซนต์ค่ะ นี่ตัวนี้จะเป็นพริกนะคะ ยอดพริกค่ะเอามาผัดกับเนื้อนะคะ เนื้อผัดกับเนื้อน้ำมันหอยนะคะ $3.75 นะคะ ยอดพริกถุงนี้นะคะ ยอดพริกหวานค่ะ นี่นะคะแล้วก็ตัวนี้ ผักชีลาว$1.99นะคะ$1.99ค่ะ ผักชีลาวกำนี้นะคะ$1.99แล้วก็ผักชีค่ะผักชี บ้านเรานะคะผักชี68 เซนต์นะคะ นี่ค่ะ1 กำน้อยๆนะคะผักชี ถั่วงอกค่ะถั่วงอก$1.49นะคะถั่วงอก1ถุง ตะไคร้1ถุงค่ะตะไคร้แช่แข็งค่ะ ตะไคร้$2.69นะคะตะไคร้ถุงนี้แช่แข็งค่ะ แช่แข็งก็ใช้ดีนะคะใช้ได้เหมือนตะไคร้สดแหละค่ะ$3.29นะคะพริกแช่แข็งค่ะ นี่ค่ะ$3.29อันนี้ก็จะเป็นถั่วพูนะคะ$3.45ค่ะถั่วพูถุงนี้นะคะ นี่ก็ มันอย่างนะ สิเว้าอย่างก็เว้า เว้าได้อยู่เว้ารวด เว้าแม่แซวแม่
Nope.
<laughs> ย่านถือคักหลังบอก เอาใส่ถุงไว้หิ้วไปใส่ตู้เย็นอีกเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะก็เอาเก็บลงโต๊ะเป็นบางส่วนก่อนนะคะ นี่พริกขี้หนู วันนี้ไปซื้อพริกขี้หนูที่ลัคกี้นะคะได้ถุงใหญ่มากค่ะ$1.99นะคะได้เยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะ$1.99อันนี้พริกสดนะคะ แล้วก็ ปลาแซลมอนนะคะ$15.86ค่ะนี่ซื้อมาจาก คอสโก้นะคะปลาแซลมอน นี่ก็จะเป็นทางด้านเนื้อวัวนะคะ$13.24นะคะเนื้อวัว ตับวัวนะคะ$14.05ค่ะตับวัว แล้วก็หมูสับหมูสับ$4.85ค่ะหมูสับ แล้วก็จะมีน่องไก่นะคะน่องไก่$6.78ค่ะน่องไก่1ถุงนะคะ น่องไก่ก็ประมาณ โลครึ่งนะคะกำนะคะ$1.76นะคะกำละ88เซนต์นะคะ อันนี้หัวปีค่ะ $5.13 นะคะหัวปี สองหัวนี่100 กว่าบาทนะคะหัวปี หัวปีที่นี่แพงค่ะ อะไรก็แพง <laughs> ผักเผือกแพงผักแพงกว่าเนื้ออีกนะคะ พี่ติ๋มก็จะเอาใส่ถุงแล้วก็จะหิ้วไปใส่ตู้เย็นอีกนะคะ ภารกิจ ก็ใส่ถุงไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะนี่เป็นคะน้านะคะ $4.49 ค่ะคะน้า $4.49 อันนี้เป็น ต้องโอ $2.57 นะคะนี่ค่ะกำเบลเลอร์เลยค่ะวันนี้ได้ผักถูกนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดแห้งนะคะใบมะกรูดแห้ง $1.39 ค่ะใบมะกรูดแห้ง ใบมะกรูดอบแห้งนะคะ $1.39 แตงกวา3 ลูกนะคะ $2.99 ค่ะแตงกวา3 ลูกซื้อจากคอสโก้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นครัวซองค่ะ $5.99 นะคะครัวซอง ค่ะอาหารลุงเบนจะเอาไปทานที่ทำงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่ไก่4 แพ็คนะคะไข่ไก่ไข่ลูกเล็กนะคะ $2.69 ค่ะพี่ติ๋มก็ซื้อมา4 แพ็คนะคะ แล้วก็นมค่ะนม $4.89 นะคะซื้อที่คอสโก้ $4.89 ค่ะ2 ขวดค่ะ2 แกลลอนนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ $3.99 ค่ะ ซอสฝาเขียว $2.69 ค่ะ ใส่แล้วใส่ละได้หมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดนะคะอะโวคาโด เขาบอกว่าทานอะโวคาโดวันละ1 ผลนะคะห่างไกลหมอค่ะ นี่ค่ะ แรกๆพี่ติ๋มก็ทานไม่ค่อยได้นะคะตอนนี้ก็ชอบแล้วค่ะ $7.99 ค่ะ <laughs> ยิบอย่างนุ่งเบน3 6 ลูกนะคะได้มา6 ลูกนะคะ $7.99 ลูกใหญ่มากเลยค่ะ กินตอนเช้านะคะวันละลูกค่ะแล้วก็กาแฟค่ะ 36.99 นะคะ $36.99 ค่ะกาแฟ1 กล่องนะคะ110 คัพนะคะกาแฟ1 กล่อง ทานได้เยอะพี่เบนทานคนเดียวนะคะกาแฟ อันนี้จะเป็นฮอทดอกนะคะ 14.99 ดอลลาร์ค่ะ นี่ก็ซื้อมาจากคอสโก้ค่ะ ยี่ห้อนี้ก็อร่อยดีนะคะ แพ็คละ 14.99 ดอลลาร์นะคะ นี่ค่ะก็ได้มา2แพ็ค วางไว้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังโฮมวีตนะคะ 4 ดอลลาร์ ขนมปังโฮมวีตพูดถูกไหม 6 ดอลลาร์ 49 เซนต์ค่ะ อันนี้ก็ทานขนมปังทุกเช้านะคะขนมปังโฮมวีตนะคะพี่จิ๋ม แล้วก็อันนี้ของลูกชายค่ะ ไว้ ทานไปโรงเรียนนะคะใส่ฮอทดอกนะคะ 4 ดอลลาร์ 69 เซนต์นะคะซื้อที่คอสโก้จะได้ถูกมากเลยค่ะได้เยอะด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะน้ำผลไม้ของลูกชายค่ะแพ็คนี้ก็ 11 ดอลลาร์ 99 เซนต์นะคะ อันนี้ไปทานโรงเรียนนะคะ น้ำผลไม้ อันนี้ก็น่าจะเป็นอินทผลัมนะคะ 12 ดอลลาร์ 99 เซนต์นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นนมโยเกิร์ตนะคะ 8 ดอลลาร์ 99 8 ดอลลาร์ 99 เซนต์นะคะโยเกิร์ตรสผลไม้นะคะ ค่ะ2แพ็ค เราจะมีแอปเปิลนะคะ แอปเปิล1แพ็ค1ถุงนะคะ
Gala.
กาล่าแอปเปิลนะคะ 6 ดอลลาร์ 99 เซนต์นะคะซื้อที่คอสโก้นะคะได้เยอะด้วยค่ะถูกและได้เยอะค่ะ แล้วก็จะมีกล้วยนะคะ กล้วย1หวีนะคะไม่ถึงหวีนะกล้วยครึ่งหวีดอลลาร์ 99 เซนต์ค่ะ ก็จะเป็นขนมนะคะ chocolate chip banana นะคะ banana chocolate chip นะคะ เค้กกล้วยหอมนะคะ1กล่อง 7 ดอลลาร์ 99 เซนต์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ 11 ดอลลาร์ 49 เซนต์ค่ะ
Charcoal. Charcoal.
อันนี้สำหรับล้างชักโครกนะคะ อีก3อันอีก3อัน ตัวนี้นะคะน้ำยาล้างห้องน้ำค่ะพวกล้างพวกอ่าง นะคะนี่ตัวนี้ก็ 11 ดอลลาร์ 99 เซนต์ค่ะยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็น้ำยาซักผ้าค่ะ 19 ดอลลาร์ 99 เซนต์นะคะ 19 ดอลลาร์ 99 เซนต์น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจานค่ะ อันนี้ 9 ดอลลาร์ 89 เซนต์ค่ะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะของที่ไปช็อปมาวันนี้นะคะ ของที่ไปช็อปมาวันนี้นะคะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะวันนี้ก็แดดส่องนะคะแดดแสงแดดจ้าเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ติ๋มด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ